ครับผม การ์ดยูโร ของแท้ฮะ Stadium Star ครับ ซื้อจาก บี ทู เอส ครับ ไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใด เป็น อ่า อะไรนะ ซื้อเอง <laughs> ห้าร้อยเก้าสิบ ซีซั่น สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เดี๋ยวนะนี่ Stadium Star ไม่ใช่ยูโรนี่ อ้าว ตอนจะซื้อยูโร <laughs> เขาก็จะมีผู้เล่นที่แถมให้ น่าจะเป็น สี่ อ่านที่แถมให้โดยเฉพาะของกล่องนี้ก็คือ ใครอะ แรชฟอร์ด อ่า กาวี ของ สเปนนะครับ แล้วนี่ของไหน บาเยิร์นเป็น จามาล มูเซล่า แล้วก็อะไรเนี่ย ที่ไหนวะเนี่ย เอ่อ ทีมกระทิงแดง <laughs> เออ ทีมอะไรวะลืม Red Bull Centuric Player One and Relic Card Inside Rakitin มีเหรอ มีอะไรกัน มีนี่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  มี insert card มีผ้าเนาะ มีเหรียญ อู้ แล้วก็มี ลายเซ็น ลายเซ็นคู่เหรอ แอนโทนี กับบรูโน่ เฟอร์นันเดส แล้วก็มีการ์ด อ่า insert มั้ง เคสฮิต เขาเรียกว่าอะไรวะ ตัวอย่างนี่ไง นี่ไง อัปเดต มี Edge มี Energy Card คืออะไรวะ Ultra Rare World Class เอ้า เอาการ์ดบอลยูโร <laughs> ดูผิด เออ ก็ได้ มันแกะไงอะ มีอะไรบอกอีกไหมข้างหลัง ข้างหลังไม่เหมาะกับเด็กอายุสาม ต่ำกว่าสามปี จะเหมาะได้ไงฮะ เด็กไม่มีตังค์หรอก <laughs> บูไปเรื่อย โอ้ มี สี่สีนะ แต่ตอนนี้ผมไปเลือกอยู่แค่สีเดียวสีเขียว แต่ผมก็ชอบสีเขียวนะ อ้าว ตอนแรกกะว่าจะเอาบอลยูโร ปะโถเอ้ย ไปเอา Stadium Star มาซะนี่ น้องแกะไง แกะงี้มั้ง แกะแล้วนะ อุ้ย กล่อง กล่องเหล็กใหญ่ Stadium Star แกะมาดิ อ้าว นี่คืออะไรมีเห็นง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ นี่จะเป็นการ์ดพิเศษหรือเปล่า ทำไมมันเห็นง่ายจังนะ สองแพ็ค เรามาเริ่มที่แพ็คแรกกันดีกว่าครับ Match Attack สามแพ็คนะครับ นี่เหมือนเสื้อสีบาร์เซโลนาไปทีหลังแล้วกัน อันนี้ก็มีธงชาติหลายสีไปทีหลังแล้วกัน โถมัน Stadium Star เจ้ายูโร หมดกัน โอ้สุดจะมี insert หรือเคสที่ อยู่ด้านหลังนะ มาเลยครับ ใครวะ <laughs> ดูด้านหลังอะ เซลติก บอกตำแหน่งอือฮะ อ่า โคลกนี่อะไรลิฟอันดาร่าโอ้ยอะไรเนี่ย เออ นี่ทีมอะไรนะ ขอดูหน่อย อ๋อแอลแบร์ไลซิก แต่นี่มัน ตาเป็นกระทิงแดงเนี่ยเหรอ มีอะไรอีก นี่แอสตันวิลล่า ดักลาสลุย ฟิลิปคอร์น เดี๋ยวนะ ทำไมซาวส์บวก ทำไมมันเป็นแบบพวกกระทิงกระทิงวะ นี่มันของทีมเยอรมันไม่ใช่เหรอ เยอรมันชอบเป็นกระทิงอะเนี่ย อันนี้ก็กระทิง อ่า ทีมแอลแบร์และฟิกกระทิง เออกระทิงแยกพี่กระทิงไว้ดีกว่า อะไรเนี่ย เออขอไม่อ่านชื่อแล้วกันนะ <laughs> ไม่รู้จัก ไม่ได้ดูบอลมาตั้งนานแล้วอ่ะ โถ่เราตั้งใจจะผมดูแต่พรีเมียร์แล้วก็ดูบ้างไม่ดูบ้างด้วย เฮ้ยอาร์เซนอล แล้วก็หืมจะเอาบอลยูโร ซื้ออะไรมาเนี่ยคายวอลเกอร์ อือฮึ รู้จักฮะ โทมิยาสึ อาร์เซนอล จัดไป แอนเดอร์แอนดี้โดเบอร์สันอ่าฮะ ใครอะ ไม่รู้จัก <laughs> จอห์นสโตน จอห์นสโตน มาเลย คามาวิงกานี่เห็นว่าเป็น มาริโอ เออ คริสมอลลิง เอ๊ะคริสมอลลิงเคยอยู่แมนยูหรือเปล่า ไม่แน่ใจ โรเจอร์เชสนี่อ๋อไปอยู่เชอยู่จูเวนตุสเหรอ นี่โกกาอาร์เซนอล อ่าเจอร์มันเพรสล่าสักอย่างหนึ่ง โรนัลโดไม่ใช่โรนัลโดเลย โอ้สักอย่าง เดี๋ยวนะผมจะยูโรปะโถเอ้ยจะซื้ออะไรมาเนี่ยช่างเถอะซื้อมาแล้ว อะไรเนี่ย มีความ วิบ เอ่อดูซันทดิช อ่าฮะ อันนี้ล่ะ คาร์ลัมวิลสัน ขอแยก ขอแยกที่เป็นเคส เคสฮิตอะไรสักอย่าง something ไว้ตรงนี้ หรือเป็นการ์ดแล Butler Marco Verratti อยู่ปารีสเหรอ Defense แปดสิบเจ็ด นะครับผม Attack หกสิบหก เก้า ล้าน Butler อีกคนหนึ่ง ใครอารอน ครอสเวล Playmaker ลาฟินยา อืมการมันติด ใครอ่ะโอ้โอ้ ใครวะ สีเหลือง Next Gen อ่าแองแองกา Groove สักอย่าง อืม ว้าว ก็สวยนะ แต่การ์ดมันติดอีกกันอีกแล้ว อืม นี่ส่ง Man of the Match Signature Style Josko Guardio Guardio Defense เก้าสิบเลยเหรอ เดี๋ยวพวกการ์ดอย่างนี้ ด้านหลังธรรมดามากอ่ะ เอาละอีกใบหนึ่งเอ๊ะ นี่ใบเดียวนะใบเดียวผิวสัมผัสดี สวยนี่มันเป็นแบบ ใครวะ เขาฮีโร่ defense เก้าสิบเอ็ด attack แปดสิบเก้า เรอัลมาดริดแดนกลาง ค่าตัวสิบล้าน คึบอลองโซ อลองโซ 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 เดี๋ยวแล้วใครที่ติดอยู่ด้านหลังเนี่ย นี่อลองโซครับท่านผู้ชม forward อุสมันเดมเบเล่ Attack แปดสิบเก้า สิบจุดห้า ล้าน หมดยังวะ ยังไม่หมด มันติดกันอีกอันหนึ่งปึ๊บ ใครอะ Defense อ้าว ชื่อมาแล้ว บุโคโยซาก้า Attack หนึ่งร้อยเหรอ หนึ่งร้อยครับ บุโคโยซาก้า ว้าว คือจะว่าไงดีอ่ะ ก็สวยระดับหนึ่งอ่ะ แต่ผมประทับใจของอีก เจ้านึงมากกว่า เอาล่ะ อีกซองดีกว่า จะไปซื้อบอลยูโรแล้วเอาใครมาเนี่ย ไปเอา Stadium มาทำไมวะเนี่ย มาอีกซองหนึ่ง โจเซฟ สักอย่าง เอ่อ อ่ะฮะ โอเค <laughs> ขออนุญาตนะครับ คือต้องขอโทษด้วยถ้าเกิดผมไม่รู้จัก พวกพี่ๆเนี่ยผมไม่ได้ดูบอลหลายลีกซะด้วย เลือกผิดเจ้ายูโรแล้วไปซื้ออะไรมาเนี่ย Stadium Stadium Hero ดาวิดอาราบา อ่ะฮะ อะไรนะ คามักกาเหรอ โอ้อเลฮันโดร กานาโช อยู่สัมผัสการ์ดก็ดี กานาโชรู้จักฮามานี่ ใครอะ จาคอบโมเร่ไม่รู้ อูริสเนลสันอาร์เซนอล base card ธรรมดา ว่า ใครอะใครอะ ลุยส์ดีเอสอ่ะฮะ ซาช นาบี เออไม่รู้จัก <laughs> เซอร์เอ่อเซอร์เกย์มิลิโควิชซาวิช โอเค ฮะ โรนัลโด โอ้เฮ้ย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 เป็นอย่างนี้ด้วย ใคร defender โรนัล อาราโจ First choice center back เอฟ ซี Barcelona อ่าฮะ โรนัล อาราโจ Powerful tackling command aerial skill speed to outrun opponent อ่าฮะ เป็นดู เฮ้ย เป็นการ์ดแบบนี้ ว้าว โอ้ โปรอีไลเฮ้ย แจ๋ว โรนัล อาราโจ แจ๋วเลย มากล่องนี้ นี่อะไร อ๋อ การ์ดบวกแต้มเหรอ ถ้าเป็นทีมไปแล้วไม่ได้ในเกมไปเลยคูเซนบวกเจ็ด ฮึบ ก็ได้ ใครอะ ลาป็อก ก็เป็น base card เนาะ ผิวสัมผัสข้างหน้าถือว่าดีนะ Playmaker จามามูเซล่า แปลก Playmaker นั่นไม่ใช่การ์ด base นะ โอ้ย โมซาร่า Playmaker โมซาร่า โมซาร่า มีใครอีก Guardian อาร์ดอนวานบิซากาอ่าฮะ Defense เจ็ดสิบหก การมันติด ใครต่อ Defense แปดสิบแปด กองหลังแน่ๆ Man of the Match Signature Style อะไรวะ โซบ้า ใครอ่ะฮึบ อืม เอ็ดมุนทบโซบ้า เฮ้อพอเราไม่ค่อยได้ดูบอลนะก็ไม่รู้จักใครนะฮะ อึ๊บ Incredible Volley in สองพันหนึ่ง สองพันสอง ยูฟ่า Final ใครวะ ซีดานเหรอ โอ้ย Legendary Moment ซีดาน ว้าว แต่ความว่าแป๊บไม่ค่อยว่าแป๊บเท่าไหร่เลย Attack เก้าสิบหก Defense เจ็ดสิบ กว่า สิบสามล้านนะค่าตัวซีดาน ว้าว นี่แหละ อ่าชื่อผู้เล่นซะละ อดัมจูซิกสักอย่างหนึ่ง Next Gen เหรอ อืม ใบสุดท้ายแล้ว ใครวะ กลับหัว อ้าว โทนี่โครส ชื่อออกมาเฉยเลยโถ่เอ้ย ทะแดน มิดฟิลเดอร์ โทนี่โครส โอเคแหละ เฮ้ย ได้ซีดาน ว้าว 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 ว้าวมาก ซีดาน แต่ชอบด้าน ดีไซน์ก็ โอเคแหละ ว้าวมาก ซีดาน อ่า งั้นแสดงว่าการ์ดอันนี้ก็คือที่มันแถมเฉพาะรุ่นนี้สินะ โอ้จะซื้อของบอลยูโร แล้วมันเอาอะไรมาเนี่ย นี่ที่มันเฉพาะ จาวี Limited Edition มาคัส แรชฟอร์ด ด็อกเตอร์แรช แล้วก็จามามูเซล่า แล้วก็ ติโมแวนเนอร์ อ๋อ ติโมแวนเนอร์เหรอ เอ๊ะ เคยอยู่เชลซีไม่ใช่ติโมแวนเนอร์ อันนี้ก็คือเป็นรุ่นเฉพาะที่เขาแถมให้ สำหรับคนที่เลือกกล่องรุ่นนี้นะครับ สี่คนนี้เนาะ โอเคแหละ นี่อะไร Free Digital Card โอเค เก็บ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกท่าน มา recap เลยครับ Match Attack Stadium Star Season สองสามสองสี่ คือ พลาดนะผม ผมจะไปซื้อบอลยูโรมา เอ๊ะ นี่ไม่ใช่การ์ด base นี่ ก็ได้ base เยอะเลยฮะ เฉพาะรุ่นที่เขาให้รุ่นนี้นะ รุ่น Stadium Star เนี่ยนะครับ ก็จะมี สี่ ใบนี้ที่เขาการันตีให้แน่ๆแล้ว ก็จะมี มาคัส แรชฟอร์ด มี ชาวี กาวี บาร์เซโลนานะครับ ชามามูซิล่านะครับ ของ บาเยิร์น แล้วก็ติมอร์แวนเนอร์ ของแอลแบร์ไลซิก เดี๋ยวนะ ถ้าสี่ใบทำไมไม่มี อ๋อ สังเกตไม่มีลีกอิตาลีเลยนี่นา ไม่มีลีกอังกฤษ ลีกสเปน ลีกเยอรมัน ไม่มีลีกอิตาลีหรอ แล้วก็ อันนี้การ์ดที่ผมรู้จัก แต่ว่าเป็นการ์ด base แล้วก็การ์ด อ่าอะไร insert เคสซิต แต่ได้อันนี้อันหนึ่ง โอ้ได้อันนี้อันหนึ่ง นี่ โรนัลอาราโจ เจ๋วอ่ะ เป็นแบบคัดไดคัด ตามตาเลย แจ๋ว แล้วก็มีใครเนี่ย ลาปอตลาโปเต้อะ ซีดานนี่ ซีดานนี่ต้องเก็บเลย ซีดาน ผู้เล่นคนโปรดของผม เท่ โทนี่โครส อ่า นี่เขาบอกเป็น next gen นะ อดัมโรซิก สักอย่าง ทอปโซบา Man of the Match Signature Style มันไม่ใช่ลายเซ็นนะ มันเป็นแบบ มันเฉย วิซาก้า นี่มีโมซาร่าด้วย Playmaker Playmaker อีกคนหนึ่งจามามูเซล่า แล้วก็มีการไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับ แชมป์ แชมป์ของปีที่แล้วนะเกิดจะเป็น แชมป์ไร้พ่าย สามแชมป์มะ แต่แพ้เป็นนัด ไปนัดชิงนัดหนึ่ง เดเบเล่นะครับ ฮูซาก้า ซาก้า ของเราน้องซาก้า วันฮันเดรดคลับเหรอ เล่นมันร้อยนัดแล้วเหรอ นี่คาฮีโร่ อลองโซ ก็ถือว่ามีได้การ์ดดีๆเหมือนกันนะ จอส จอสโก กอเดล เฮ้ยแต่เซนเท่ฮะ จอส แองกัสกรูฟ สักอย่าง ลาฟินยา เพย์เมเกอร์ บาโต้ครับ บาโต้ แอรอน ครัสเวล แบทเทิล มาร์คัส เวลติ คาเลียม วินสัน มีใคร ชาดิช สักคนหนึ่ง คามาวิงกา ผมก็ในการ์ด base นะ ไปนู่น จอห์นสโตนก็ base ดูสัน base เอานี่ base หมดเลยเนี่ยนะ อ๋อ นี่เอาเอาตามาดู ซาลซ์บวกกับอัลเบร์ไลซิก โอเค เอาเป็นว่าการ์ดที่ประทับใจที่สุดของผมครับ นี่เลยซีดินซีดานไปนั่นนะ ซีดาน ซีดาน ว้าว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  แล้วก็อันนี้ อันนี้ว้าวมากนะ ผมไม่เคยได้การ์ดแบบตัดอย่างนี้มาก่อนเลยนะ ก็เป็นการ์ดแรกเลยนะครับ โรนัล โรโจ โปรอีไล โอเคแล้วแหละ ประมาณนี้ครับก็ไปหาซื้อกันได้ <laughs> อีกทีหนึ่งนะครับ คือผมอยากจะไปซื้อการ์ดกองบอลยูโร แล้วแบบ Stadium Star มาทำซากอะไรวะ <laughs> โอเคฮะ ถ้าเกิดใครอยากซื้อสะสมก็ลองไปหาได้นะครับ Match Attack Stadium Star นะครับ ซีซั่น สอง สอง สองพันสาม มีขายได้ที่ร้าน บี ทู เอส นะครับ ไม่ได้โฆษณา ไม่ได้ค่าโฆษณาแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าไปซื้อมาเองนะครับ แต่ถ้าต้องการเป็นสปอนเซอร์ก็ติดต่อได้นะครับ <laughs> ยินดี สำหรับวันนี้ก็กลับลาไปที่การ์ดตัวนี้ดีกว่าฮึบ โรนัลด์ อาราโย นะครับผม สวัสดีครับ